からね。
แล้วก็หม่ำหนมไปด้วยนะ
太るぞ。
อ้วนนะเว้ย ลุงคนนี้ เขามองฟุตบะเนี่ยเป็นจามาโมโนะนะจามาโมโนะคือตัวเกะกะครับ สิ่งนั้นกำลังจะมาอีกแล้ว มาดูกัน <laughs> จิคือเลือดนะจีวะมิโซริริกว่าน้ำนะ โค่ยนะแล้วก็มีโค่ยโคยคือเข้มครับผม นี่ มันก็เลยมีคำกล่าวแล้วนะว่าเลือดเนี่ยมันเข้มกว่าน้ำนะ ถอนหายใจด้วยคนลุง ฟุตาบะยัตโตโอจิซุยตายโยนะดูเหมือนฟุตบะเขาจะเย็นลงแล้วนะสคาเรตาโนกาซุกุเนจิมัตตะนะอาจจะเหนื่อยแหละไปถึงก็ผอยหลับไปเลยนะ อาโนโอโตโกะนะ ฟุตาบะโนโอจินันไดโยอ๋อ โอจิอย่างนี้นี่เองเป็นลุงนะโอจินี่ ผู้ชายคนนั้นอ่ะเป็นลุงของฟุตาบะน่าจะลุงแท้ๆเนาะเพราะเขาพูดแบบหลายรอบมากว่าสายเลือดเดียวกันสายเลือดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะ ฟุตาบะกะ ทาไร ฟุตาบะกะทาไรมาวาชิซาเรตะ นะโอยะ ทาไรมาวาชินิซาเรตะชินเซคิโนนากะ นะ อิจิบังไซโกนิอาสึคิราเรตะเยดะนะ ในช่วงระหว่างที่ฟุตาบะเนี่ยโดนกีดกันผัดกันไปผัดกันมาว่าจะให้ญาติคนไหนเลี้ยงหลังจากแม่เขาเสียชีวิตไปนะ บ้านหลังสุดท้ายที่น้องไปอยู่คือบ้านของลุงคนนั้น ส่วนคำนี้นะครับผมนะชินเซคินะคือวงศาคณาญาติครับผมประกอบด้วยคันจิตัวโอยะนะคันจิ N4 ที่แปลว่าคุณพ่อคุณแม่นี่โอยะ มาต่อกับคันจิตัวที่ไม่ติด JLPT นะจะเป็นตัวยากหน่อยเมื่อกี้ผมก็ลืมกันว่าอ่านยังไงไม่ค่อยเจอเลยเจอน้อยมากนั่นก็คือตัวเซคิตัวข้างล่างนี่ครับผมนี่ ครับผมแต่ว่ารวมกันนะก็คือวงศาคณาญาตินะ ก็คือลุงเขาเป็นคนสุดท้ายแหละที่รับเลี้ยงจากการที่น้องโดนโยนผัดกันไปผัดกันมาเนาะเพราะไม่มีใครเลี้ยงอ่ะคุณแม่เสียชีวิตอย่างเงี้ยญาติก็แบบคนนั้นก็ไม่เลี้ยงคนนี้ก็เลี้ยงผัดไปผัดมาน้องน่าสงสารนะ ทำไมน้องผ่านอะไรมาเยอะขนาดนี้วะ ตาบอกว่าจามาโมโนะอัตสึไคโลคุนิเมชิโมอาไตสึโดบุสึคาโอเชี่ยจริงมะเนี่ย โดบุสึคาโอมิเตนิยุคาเนะเนโอคิซาเซ วะ ขอโทษเลยขอโทษสำหรับภาษาเลยแต่แบบผมอ่านแล้วต้องพูดอย่างนี้จริงๆอ่ะผมแปลให้ฟังลองคิดดูว่าทุกคนจะรู้สึกยังไงนะ ลุงคนนี้ เขามองฟุตบะเนี่ยเป็นจามาโมโนะนะจามาโมโนะคือตัวเกะกะครับ จามาโมโนะ 双葉は邪魔者扱いนะろくに飯も与えずนะ แถม ไม่ให้ข้าวไม่ให้น้ำโดยที่ไม่คิดอะไรปล่อยปละละเลยนะろくにคือแบบอย่างชิวๆอย่างไม่คิดมากนะろくにนะผมเปิดให้ดูろくนะろくにปล่อยปละละเลยนะไม่ให้ข้าวให้น้ำอย่างเพียงพอ 動物飼うみてえに床で寝起きさせてやがったแถมให้นอนบนพื้นเหมือนหมูเหมือนหมาอย่างกับเลี้ยงสัตว์ <sighs> ทำไมน้องผ่านอะไรมาเยอะอย่างนี้วะ双葉のやつ風呂にも入れさせてもらえなくてさくてよ女の子だぜโอ้โหจะด่ายังไงวะเนี่ย ยังไม่มีหนำซ้ำนะ ยังไม่ให้น้องเนี่ยได้อาบน้ำอาบท่า ตัวเนี่ยเหม็นหึ่งเลย เด็กผู้หญิงนะเว้ย ไอ้ โอ้โห คุณโมจิ ผมขอไม่หมัดไม่น่าพอแล้วแชทผมขอส้นเท้าหน่อยได้ไหม อย่าให้เจออีกนะอีลุงเวนเมื่อกี้ โหพูดจาโผงผางไม่พอแม่ง เลี้ยงฟุตบะอย่างหมูอย่างหมา น้ำไม่อาบข้าวไม่กินให้นอนบนพื้น โอ้โห แย่ว่ะどうしても許せなくて引き取らしてもらったんだเนี่ยลุงทนดูไม่ไหวจริงๆนะ ให้อภัยไม่ได้เลยจนลุงต้องแบบเก็บมาเลี้ยงเองจริงๆทำถูกแล้วลุงขอบคุณมากเลยその時もこれまでのよういくだなんだのนะนันเซสเกเตะ คาเนเซบิเตยากาตานะแล้วพอหลังจากนั้นเขาก็มาเรียกร้องอะไรก็ไม่รู้ค่าเลี้ยงดูค่านูนบ้าบอคอแตกอะไรจากลุงก็ไม่รู้นะ คาเนเดซุมุนาระยาซุยมงดะ เกงนามะทาตาคิสเกเตยาตายโนะก็เนี่ย ลุงก็คิดเอาแต่ง่ายอ่ะก็จ่ายไปมันได้จบๆนะปิดปากไปให้เรื่องมัน ไม่ต้องยืดยาวมากความอะไรมากก็จ่ายได้เงินสดไปเลยนี่แหละจบๆไปนะ นาโนนี่โดคาราคือขออนุญาตไม่อ่านนะขออนุญาตแปลเลยสเกตเกตันดากะคาเนฮารัตตาโนมาจิกาตัดดานะ แต่บางที่แต่ไปไปมาเนี่ย เวลาผ่านไปกลับไม่เป็นอย่างที่คิดแฮะพอเริ่มจ่ายเงินไปเริ่มลุงก็เริ่มรู้สึกแปลกๆเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ สอง choice นะそんなことないนะกับเอ็นโนคิเระนะอันแรกคือไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกลุงนะอันที่สองคือก็ตัดขาดจากเขาไปสิไม่หรอกลุงลุงทำถูกแล้วそんなことないวะそんなことないวะ <laughs> ありがとうよนะก็ขอบคุณนะまさかお前に励まされるなんてね <laughs> ก็ไม่คิดนะว่าลุงจะต้องให้คนอย่างนายมาช่วยแบบ confirm สิ่งที่ลุงทำนะ มา approve สิ่งที่ลุงทำ双葉をずっと外に出せなかったのは確かに俺の責任でもあるนะ แถมลุงมาคิดดูแล้วเนี่ย ที่น้องฟุตบะเขาไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยจริงๆ มันก็เป็นความผิดของลุงเองแหละ โอ้โหลุง ไม่เอาไม่โทษตัวเองสิ どうすりゃいいのかมี เข่งโทดิ どうすりゃいいのか見当もつかなくてせっせカレーだけ作って扉の前に置いて ลุงเองก็ เดาไม่ถูกเลยนะว่าลุงจะต้องทำยังไง ลุงก็ทำได้แค่ ทำข้าวแกงกะหรี่นะ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟไว้ที่หน้าห้องของน้องวางไว้หน้าประตู お前がいなเนี่ยお前がいなけりゃきっと今も部屋から出てくるのを待っていただけだนะ ถ้าเกิดเนี่ยมันไม่มีนายมาช่วยลุงแล้วนะ เชื่อสิว่าตอนนี้นางก็ยังคงขังตัวเองในห้อง แล้วก็ได้แต่รอวันที่จะออกมานั่นแหละ双葉のこうみじんとしてふさわしいかって聞かれちまったらこんな資格だろนะ ถ้าจะถามว่าลุงเหมาะสมไหมที่จะเป็นผู้เลี้ยงดูน้องฟุตาบะ <sighs> ก็ คำตอบก็น่าจะเห็นแหละว่ามันไม่อะลุงไม่นะให้กำลังใจลุงหน่อยหือ血は水より濃いっていうしนะโอ้ นี่ไงมีคำพูดเหมือนแบบภาษาไทยเลยนะ เลือดมันเข้มข้นกว่าน้ำครับผม血は水より濃いนะ 血คือเลือดนะ血は水よりกว่าน้ำนะ 濃いนะแล้วก็มี濃いโคยคือเข้มครับผม นี่ มันก็เลยมีคำกล่าวแล้วนะว่าเลือดเนี่ยมันเข้มกว่าน้ำนะ 双葉にとってไอ้双葉にとって何が一番幸せなのかねลุงก็คิดนะเนี่ยว่ามัน จะดีที่สุดแล้วสำหรับฟุตบะจริงไหมแบบเนี้ยสำหรับฟุตบะแล้วเขาจะมีความสุขกับแบบไหนมากที่สุดนะ ลุงนมเย็น บีบไหล่ลุงตบตบ
悪い。
<laughs> กากิไอเทนี่นานี่เต้นนะ นี่ เรามาบ่นอะไรให้ไอเด็กบ้านนี่มันฟังวะเนี่ยไอ้นะลุงโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุง เป็นผมผมก็เครียดแหละけど不思議だよお前にはそうさせる何かあんだよนะ แต่ก็แปลกดีนะพอนายทำแบบนั้นไปแล้วก็รู้สึกมี อะไรบางอย่างขึ้นมา人の心に入り込むつかたく変なやつนะ <laughs> แกนี่มันเก่งจริงเลยนะในการ อ่านใจคนเข้าไปในรู้ความรู้สึกของคนเนี่ย <laughs> แกนี่มันแปลกดีจริงๆ โซชิโร่โตโนะคังเคกับฟุคามารุโนะคันจิรุเนี่ยรู้สึก สนิทสนมขึ้นกับคุณลุงนะ โอ้ เพีย เอ้ยเอาอ่ะแรง6ได้อะไรใหม่อ่ะโคฮีโนะเคียคุยนะความลับของการชงกาแฟโอ้สามารถชงกาแฟที่อร่อยขึ้นได้รักษามานาได้เยอะขึ้นโอ้ขอบคุณครับลุง แรง6ครับ สงสารลุงอ่ะ อุ๊นาฬิกาดัง โอ้คนนาชิคังกะ เวลานี้เลยเหรอ
帰るわ。
หายรู้ว่าฟุตาบะว่าชินไปนะลุงกลับก่อนนะเป็นห่วงฟุตาบะนะ อันนี้แปลว่านอนดึกนะ โยฟคาชิป่ะแป๊บนึงนะ โยฟูคา นี่ คำศัพท์นะครับผมนะโยฟคาชิชิไนเดโอไมโมฮายาคุเนโรโยโยฟคาชินะอันนี้คำศัพท์สำหรับสายนอนดึกสายโต้รุ่งนะสายนอนดึกสายโต้รุ่งต้องจำคำนี้ได้นะครับผมนะโยฟคาชิ โยฟคาชิประกอบด้วยคันจิตัวแรกนะตัวโยตัวนี้ ตัวนี้คือคันจิโยรุที่แปลว่ากลางคืนนะทุกคนน่าจะรู้จักมั้งคันจิมันง่ายอ่ะ N4 นะไม่ไกลไม่ไกลเจอกันอยู่แล้ว อาซาฮิรุ บังโยรุนะ ต่อกันกับตัวคาสุนะตัวนี้นี่ตัวคาสุแปลว่ายืดจนดึกนะ ยืดจนดึกก็ตรงตัวครับผมนะ เวลากลางคืนดึกดื่นโยฟุคาชินะครับ โยฟุคาชิชิไนนะเป็นคำนามนะครับผมนะเป็นคำนาม โยฟุคาชิโอสุรุโยฟุคาชิสุรุโยฟุคาชิชิมัสโยฟุคาชิชิมาเซ็นโยฟุคาชิชิไน โยฟุคาชิชิไนเดโอไมโมฮยาคุเนโรโย นะแกเองก็อย่านอนดึกนะรีบนอนได้แล้ว อันนี้ก็โตนะยังไงก็ขอบคุณนะ ได้ความใจดีเพิ่มมา3แต้มครับผม โย ฟุตาบะちゃんと寝てたよ。お前にも面倒かけちまったนะ ก็ น้องฟุตาบะหลับดีนะยังไงก็โทษทีที่ให้นายต้องลำบากนะโอ้ ก็ ขอให้อะไรมี3ช้อยนะ ฟุตาบะว่าไดเจอร์หรือนะฟุตาบะไม่เป็นไรใช่ไหมมูริซุนะอย่าฝืนนะแล้วก็ชิคารานินาเรรุโคโตวะนะถ้ามีอะไรให้ช่วยอีกก็บอกนะลุง โยเคนะโคโตซุนนะนะโอ้ยไม่ต้องทำอะไรมากกว่านี้แหละโซโนคิโมจินะเกนจือบึงดาริกาโตโยแค่นายคิดแบบนั้นลุงก็ดีใจแล้วขอบคุณมากそれにしてもお前と話してるとどうも調子がねなっちまうนะ話すつもりなかったこともベラベラと俺も年かね <laughs> บางทีคุยกับนายนี่ก็แปลกเหมือนกันนะบางทีก็ไม่อยากจะคุยหรอกแต่อยู่ดีมันก็ไหลออกมาเองนะสงสัยเริ่มแก่แล้ว <sighs> คึบとにかくあのおあไม่とにかくあの男のことは心配すんな。俺が何とかするよ。นายก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นกังวลอะไรเรื่องไอ้ผู้ชายคนนั้นหรอกนะเดี๋ยวลุงจัดการเอง แน่ใจนะลุง ฟุตาบะว่าฟุตาบะโนโคโตมิเตยะเตคุเรนะซุยบุงโตนัส สึเกเตรุมิไต นัตสึคาเหรอวะ นัตสึคุนี่ไง นะโอไมว่า ฟุตาบะโนโคโตมิเตยะเตคุเรนะยังไง ก็ฝากนายดูแลฟุตาบะด้วยซุยบุงโตนัตสึเตรุมิไตดาชินะก็ ดู สนิทชิดเชื้อกันดีอุ๊ย
君の虜になってしまえばきっと。
ลุงแอบสังเกตด้วยเหรอ <laughs> เนี่ยยังไงก็ฝากดูฟุตาบะด้วยนะดูเธอสองคนก็ดูสนิทกันดีนี่ สนิทมากเลยล่ะลุงโดยเฉพาะตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวดูแลให้อย่างดีเลยลุงไม่ต้องห่วงนะ話はそれだけだ。寝る前にちゃんとデジマリ確認しろよ。じゃあนะ คุยแค่นี้แหละไงก็ฝากดูกลอนประตูก่อนนอนด้วยแค่นี้แหละ ยินดีต้อนรับสู่วันที่24สิงหาคมแดดเปรี้ยง แสบตาอุ้ย
もっとパニックになるかと思いきや、意外と落ち着いてるんだな。
เฮ้ยรอนมารู้นึกว่าพุทธบาทเธอจะตื่นตระหนกมากกว่านี้นะเนี่ยพานิคคือว่ามากกว่านี้เนี่ยแต่ดูนิ่งมากเลยนะวันนี้เฮ้ย
今客いないから。
ก็ตอนนี้ไม่มีลูกค้านี่นา
チース。
จีซ
お邪魔します。
ขอรบกวนหน่อยนะ ไม่นะเมื่อกี้ยังนิ่งอยู่เลย <laughs> น้อง <laughs> น่ารักโอ้โอ้
君の虜になってしまえばきっと。
กรรมกร กรรมกร ไม่นะน้องน้องกระโดดหนีไปแล้ว
遅くなってごめん。
เฮ้ยโทษทีที่มาช้าพอดีแบบไปช้อปปิ้งมานิดหน่อยนะ
買い出ししてたら迷っちゃって。そんなに大量のスナック菓子、
โอ้โห ซ
これから何するつもりだ？
ื้อขนมมาถมที่เหรอวะเนี่ย จะเอามาทำอะไรกันครั้งนี้มารู้งงนะ
夏休みと言ったら
ถ้าพูดถึงวันหยุดฤดูร้อนแล้วก็
部屋でダラダラに決まってんだろ。
ต้องนอนเกลือกกิ้งไหลๆอยู่ในห้องใช่ไหมล่ะนี่ดาราดารานะครับผมชอบคำนี้นะดาราดารา ไม่ได้แปลว่าดาราแบบภาษาไทยนะ <laughs> นี่ครับผม คำศัพท์สำหรับสายไหลนะครับผมนะสายขี้เกียจนะดารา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  ไหลๆเปื่อยๆนะครับผมนะดาราดาราใช้คำนี้ได้เลย เฮียเดดาราดารานะ
お菓子食べながらね。
แล้วก็หม่ำหนมไปด้วยนะ
太るぞ。
<laughs> อ้วนนะเว้ย ริวจิ มึงไปพูดเรื่องอ้วนกับผู้หญิงได้ยังไงอีริวจิ
うっさい。
โนคู <laughs> โดนไปดิ <laughs>
んで、
เนี่ย
双葉はどこにいんだ？
แล้วฟุตบะไปไหนแล้วล่ะ
よく来たな。
มาก็ดีแล้ว ทำไมเสียงมัน
よく来たな。
เอาล่ะครับผม มีได้สองเหตุผลหนึ่งคืออยู่ไกลสองคือ สิ่งนั้นกำลังจะมาอีกแล้ว มาดูกัน <laughs> น้องโอ้โห
ビビった。
ตกใจหมดเลย
双葉だよな。
ฟุตบะใช่ไหม
おう、いらっしゃい。
ตอนรับ
それ、
เดี๋ยวไอ้นั่นมันคือยังไง
どうしたわけ？情景反射。
เป็น <laughs> โจเคงฮังฉะ ระบบตอบรับอัตโนมัติเหมือนเวลาแบบคนเราจะโดนอะไรอ่ะโดนตีหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะหลับตาอัตโนมัติอะไรอย่างงี้ถูกป่ะเป็นการตอบสนองอัตโนมัติของร่างกายเนี่ยอันนี้คือแปลว่าอย่างนั้น
情景反射。
ขออนุญาตไม่เปิดคำศัพท์นะเพราะว่าคำศัพท์มันไม่ได้ใช้เลยชีวิตจริงนะระบบตอบรับอัตโนมัติ
かかってこいや。
มาเลยมาดิก็มาดิครับเลย <laughs> น้องแต่น้องใส่หน้ากากอยู่น้องถอดก่อน
かかってこいや。
ก็มาดิครับ <laughs> เนี่ยครับผมนะถ้าเกิดเราอยากจะพูดว่าก็มาดิครับในภาษาญี่ปุ่นนะครับผมนะ
かかってこいや。
คาคาเตโกยะ <laughs> ก็มาดิครับ
よくわかんねえけど。
ไม่ค่อย get เท่าไหร่ว่าคืออะไร แต่ก็เอาแล้วเว้ยมา
やれやれ、
เฮ้ยตายสิ
今日も騒がしくなりそうだな。
วันนี้น่าจะเป็นวันที่โหวกเวกโวยวายอีกวันหนึ่งนะเนี่ย โหดูจบขนาดนี้ต้องต่อแล้วป่ะพี่ขึ้นบนจอให้แล้วกดเลยกดเลยอ้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ด้วยนะ